สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ปรองดองไม่สะเด็ดน้ำ สสก้าวไกลบอกแค่เริ่มก็ส่อล่ม หลังเห็นชื่อคณะกรรมการสมานฉันท์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นางสาวเบญจาแสงจันทร์ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล โพสต์ข้อความแสดงความเห็น หลังนายชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภา เซ็นคำสั่งตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์ เพื่อหาทางออกวิกฤตประเทศ โดยระบุว่า วันนี้ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประธานชวนได้ลงนามเซ็นตั้งกรรมการสมานฉันท์ โดยไม่มีฝ่ายค้านเข้าร่วม จากสัดส่วนและรายชื่อที่ดูแล้ว ก็ไม่ค่อยเอื้อต่อการปรองดองอย่างแท้จริง แค่เริ่มต้นก็ดูเหมือนจะล่มแล้ว เมื่อรัฐยังไม่หยุดคุกคาม ไล่จับ ไล่ฟ้องผู้เห็นต่าง ตั้งข้อหากับผู้ชุมนุมโดยไร้หลักแห่งความยุติธรรม และนี่ไม่ใช่บรรยากาศของการสร้างความปรองดอง รัฐบาลเองต้องแสดงให้เห็นถึงความจริงใจ ถ้าไม่ยุติการคุกคาม ยุติการฟ้องร้อง ยุติการจับกุมผู้เห็นต่าง ก็ไม่สามารถที่จะนำไปสู่การพูดคุย สร้างการปรองดองได้เลย ต้องเปิดพื้นที่ปลอดภัย เพื่อรับฟังข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุม ไม่ว่าจะเป็นแก้ไขรัฐธรรมนูญ ประยุทธ์ลาออก หรือปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ทุกเรื่องต้องถูกนำมาพูดคุยกันได้ย้อนไปเมื่อ สิบ ปีที่ผ่านมา เรามีคณะกรรมการสมานฉันท์มาหลายชุดมาก ทั้งคอป คปร กมธ.ปรองดอง สปป ปยป ในสมัยคสช.ใช้งบประมาณในการสร้างความปรองดองสมานฉันท์กว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท สุดท้ายข้อเสนอต่างๆที่ผ่านมาถูกนำขึ้นไปไว้บนหิ้งจึงยังเป็นคำถามว่าการตั้งคณะกรรมการปรองดองสมานฉันท์จะช่วยหาทางออกให้กับประเทศได้จริงหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ